นั่งห้างบนหอระฆังเก่า รถยนต์โฟร์วีลไดรฟ์คันงาม พุ่งทะยานอย่างเร่งร้อน ฝ่าเส้นทางดินกรวดลูกรัง โดยไม่ย่นละย่อกลัวว่ามันจะพังลงไป จนกระทั่งเข้ามาถึงหมู่บ้านดอนใหญ่ เครื่องยนต์จึงชะลอความเร็วลง คงเพราะฝุ่นผงปลิวว่อน ทำเอาชาวบ้านขอนด่าตามหลังมา บ้าเอ้ย เอ็งจะรีบไปหาพ่อได้ยังไงวะไอ้น้อย เท่าถุย ผู้ใหญ่บ้านดอนใหญ่ตะคอกเสียงดัง ใส่หน้าลูกชายคนเล็ก เมื่อรถยนต์จอดสนิท ฮ่าฮ่าใช่สิ ผมก็รีบมาหาพ่อนี่ไง แล้วพี่ดอนล่ะ อยู่หรือเปล่านั่น น้อยพูดขึ้น โนน พี่ของเอ็งมันนอนเฝ้าวัวอยู่กระท่อมท้ายบ้าน ว่าแต่ช่วงนี้ เอ็งลางานหรือยังไง ถึงได้กลับมาหาพ่อ เท่าถุยเอ่ยถาม อ๋อ ใช่ครับ ผมลาพักร้อน พอดีเจ้านายให้สลับกันลา ผมเลยฉวยโอกาสมาก่อนใคร น้อยเอ่ยตอบ เออเออ มาบ้านก็พักผ่อนซะนะ อย่าพาพี่ของเอ็งไปเปลี่ยวทิน ให้มาก พักนี้ยิ่งดูเงาเงาอยู่ด้วย เออเออ ว่าแล้วเท่าถุยจึงไปทำหน้าที่ของตน สองคนพี่น้อง แต่การใช้ชีวิตแตกต่างกันราวนรกกับสวรรค์ โดยเฉพาะน้อย มีโอกาสได้เรียนจบสูง จนมีหน้าที่การงานดีๆทำ ต่างจากดอนพี่ชาย ต้องช่วยพ่อทำนา เลี้ยงวัวควาย ขายส่งค่าเทอมค่าจ้างใช้ต่างๆ กระทั่งน้องชายเรียนจบ แต่ทว่าเจ้าดอนพี่ชายไม่เคยคิดน้อยใจเลยสักนิด จึงใช้ชีวิตของตนไปตามปกติเช่นทุกวัน ฮั่นแน่ กำลังคิดถึงใครอยู่ด้วยพี่ดอน น้องเอ๋ยแซว เมื่อเดินมาถึงกระท่อมท้ายบ้าน อ้าวเฮ้ยไอ้น้อย ลมบ้าหมูหอบเองมาด้วยยังไง หวังว่าคงสบายดีนะ ฮ่าฮ่า ดอนเอ๋ยตอบ ขณะนอนบนเปมองท้องฟ้า คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนจวนวูบหลับอยู่รอมร่อ หากน้องชายไม่มาทัก ลาพักร้อนได้ห้าวัน ผมว่าจะให้พี่พาไปนั่งห้างยิงสัตว์กันสักหน่อย น้อยกล่าว เฮ้ย นี่เองกำลังคิดอะไรอยู่หรือ ถึงอยากจะเข้าป่าล่าสัตว์ ทั้งที่รู้ดีตอนนี้ มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วนะโว้ย เออเออ ดอนกล่าว เพราะแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยเห็นน้องชายเอ่ยถามถึง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับพี่แต่พักหลังมานี้ผมได้อ่านนวนิยายเกี่ยวกับป่าเลยอยากรู้ว่าบรรยากาศตอนนั่งห้างในยามค่ำคืนมันจะเหมือนที่นักเขียนเขาบรรยายเอาไว้หรือไม่ และอีกอย่างบ้านเราจะหากิจกรรมอะไรอื่นทำได้นอกเสียจากไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ เอาเถอะนะถือว่าพี่พาผมไปเปลี่ยนที่กินเหล้าก็แล้วกัน หน่อยว่า เออเออเอาตามนั้นก็ได้แต่ขันจะเข้าไปในป่าดงใหญ่ข้ากลัวว่าเองจะเสียเวลาอาทิตย์ก่อนทิดหมานเล่าว่าเก้งกวางและหมูป่าเดินข้ามฝั่งลงมาหากินบนเกาะดอนมูลเดี๋ยวข้าจะพาเองลองไปนั่งดูสักคืน ดอนเอ่ยบอก นอกจากจะมองเห็นเกาะดอนมูลอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านดอนใหญ่ด้านหลังของเกาะยังมีเส้นทางข้ามผ่านให้สัตว์ป่านานาพันธุ์จากดงใหญ่ผ่านลงไปมาหากินกันได้ หรือถ้าใครมีเรือใช้พายข้ามฝั่งไปเพียงไม่นานคงขึ้นฝั่งที่ดอนมูล ในตอนเย็นของวันนั้น สองพี่น้องได้ชักชวนทิดหมานมาร่วมวงสังสรรค์เพื่อพูดคุยปรึกษากัน เรื่องจะเข้าไปนั่งห้างที่ดอนมูล กระทั่งเท่าถุยได้ยินเข้าจึงเอ่ยเตือนคนทั้งสาม เองสามคนจะไปนั่งห้างที่เกาะดอนมูลนี่นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่นั่นจะเป็นแค่ป่าโคกลางลำมูล แต่ในครั้งอดีตแถวนั้นเคยเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนหากน้ำไม่ท่วมดอนมูลจนมีคนตาย ป่านี้คงยังมีพระอาศัยอยู่ตามเดิม เหตุนี้เองพรานป่ารุ่นเก่าๆจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปนั่งห้างอยู่แถวนั้นเพราะเขาว่าป่ามันแรงไม่เหมาะจะไปหาอยู่หากิน ตาถุยเอ่ยบอก เรื่องพวกนั้นไม่ต้องห่วงหรอกพ่อเราไปนั่งห้างเปลี่ยนบรรยากาศกินเหล้าอีกอย่างผมรู้ธรรมเนียมพรานเป็นอย่างดีซ้ำยังมีพี่ทิดหมานที่มีปืนลูกซองไปด้วยกันอีกคน คงต้องหมานสมกับชื่อของแกอย่างแน่นอนเฮ้อเฮ้อ ดอนพูดขึ้น ใช่แล้วตาถุยผมเองก็อยากจะลองไปนั่งห้างที่ดอนมูลดูสักครั้งจะได้รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรลงมาอย่างที่เห็นรอยเท้ามันมาก ข้ามฝั่งมาหากินหรือไม่ ทิดหมานเอ่ยบอก ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจพวกเองเถอะ เออดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องคอยระวังพวกอนุรักษ์ เท่าถุยเอ่ยบอก วันต่อมาทั้งสามคนนั่งเรือข้ามฝั่งไปถึงเกาะดอนมูลในตอนสาย จากนั้นจึงเร่งเดินสำรวจมองหาต้นไม้เลือกทำเลเอาไว้สำหรับขัดห้างในคืนนี้ ทว่าอดีตสำนักสงฆ์ร้างกลางป่าโคกดอนมูล หาได้มีต้นไม้สูงพอจะใช้ขัดห้างได้ อาจเป็นเพราะถูกปล่อยทิ้งร้างมานานถึงห้าปี เห็นจะมีเพียงแค่หอระฆังไม้เก่าๆสูงต่างงานประมาณห้าชั้น นอกนั้นเห็นจะเป็นเพียงเศษซากวัตถุปรักหักพังปะปนกันกับพอกุ้มน้ำไหนอันลกเหลือ และต้นไม้ขนาดเล็ก จึงไม่เหมาะจะทำห้างนั่งส่องสัตว์ เอายังไงดีวะพี่หมานหรือว่าเราจะทำซุ้มนั่งซุ่มกัน ดอนเอ่ยถาม ข้าว่านั่งสุมไม่เหมาะแน่มันอันตรายเกินไปเอ็งดูนั่นสิรอยเท้าของไอ้เข้เดินเกลื่อนเกอะขนาดนั้นมันต้องมีตัวแอบซ่อนอยู่บนเกาะดอนมูลแน่เอาอย่างนี้ดีกว่านั่งห้างบนหอระฆังดีกว่าไหมไม่ผิดแปลกอะไรหรอกอีกอย่างมันมีระเบียงตั้งห้าชั้นเราเลือกเอาประมาณชั้นสองหรือชั้นสามก็ได้ข้าว่าคงนั่งรอยิงอย่างสบายใจไปตลอดทั้งคืน ทิดหมานเอ่ยแนะนำ ผมเห็นดีด้วยครับพี่หมานเอาตามนั้นแหละพี่ดอนพวกเราจะได้ไม่ต้องลำบากหาต้นไม้ไว้ขัดห้างให้เสียเวลา น้อยสนับสนุน ถ้าเองกับทิดหมานคิดว่านั่งห้างบนหอระฆังมันเหมาะแล้วข้าเองคงไม่อาจขัดข้อง ดอนกล่าวแต่ในใจเขายังคงครุ่นคิด เมื่อไม่ต้องหาไม้มาขัดห้าง เวลาว่างจึงเหลือเยอะ หลังจากเก็บข้าวของสัมภาระมาวางไว้บนหอระฆังชั้นสอง คนทั้งสามจึงเดินไปนั่งแถวริมฝั่งทางจอดเรือก่อไฟย่างเนื้อย่างปลาแก้มเหล้ากันอย่างหาฤหัน กะว่าพอเมากึมๆเข้าเวลา ตอนหัวค่ำค่อยกลับมานั่งเงียบๆรอยิงสัตว์บนหอระฆัง เฮ้นี่พี่หมานพี่ดอนผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะตอนอยู่โรงงานพวกเพื่อนๆที่ชอบอ่านนวนิยายเกี่ยวกับอาถรรพ์และพรานป่ามันแซวกันใหญ่เลยว่าผมอยู่บ้านนอกแท้ๆแต่ทำไมไม่เคยไปนั่งห้างยิงสัตว์ เหตุนี้เองพวกมันจึงลงขันท้าทายกันโดยการให้ผมถ่ายวิดีโอไลฟ์สดๆให้พวกมันดูแบบเรียลลิตี้ไปตลอดทั้งคืน น้อยพูดขึ้นก่อนจะเปิดหน้ากล้องของโทรศัพท์เข้าแอปฝาเอ่ยทักทายเพื่อนฝูงเอา challenge ไปพังๆ โอ้ข้าจะรู้จักกันไหมนั่นวันๆเลี้ยงแต่วัว ดอนกล่าวทั้งยังให้ความสนใจในโทรศัพท์เป็นพิเศษ เหตุเพราะตนไม่เคยมีใช้ไม่เว้นแม้แต่ทิดหมานซึ่งตอนนั้นกำลังมั่นหน้าเป็นการใหญ่เมื่อไอ้หนอยเริ่มสายยกกล้องหน้าเข้าหาแก โอเคตอนนี้เอาแค่พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะครับ หลังจากพวกเราขึ้นไปนั่งบนห้างหอระฆัง จะเป็นการถ่ายทอดสดไปตลอดจนถึงเช้าอย่างแน่นอน หน่อยว่า ดวงตะวันจวนจะลับขอบฟ้าบังเกิดแสงไฟสว่างจ้าจากหมู่บ้านดอนใหญ่ฝั่งตรงข้าม ต่างจากเกาะดอนมูลที่มืดสนิทราวกับนรกสวรรค์ ไม่ไกลจากเส้นทางสำหรับผ่านเข้าออกของสัตว์ป่า ทั้งสามคนกำลังเดินขึ้นบันไดผุๆไต่ขึ้นมาบนหอระฆังไม้เก่าด้วยอาการเมาไม้ ตอนหัวค่ำข้าขอตัวนอนก่อนนะโว้ย ทิดหมานพูดขึ้นพร้อมเอนหลังลงนอนโดยไม่ได้สนใจฝุ่นผงตามพื้นไม้คงเพราะอายุเยอะกว่าใครซ้ำยังเมาไม้มาตลอดทั้งวัน จากนั้นไม่นานจึงได้ยินเสียงกลคางดังโฮกฮากออกจากปากของทิดหมาน นั่นแสดงว่าผารุ่นพี่หลับสนิทไปแล้วจริงๆ สองพี่น้องนั่งดื่มกินกันบางๆพางซึมซับบรรยากาศอันเปลี่ยวเหงา คงเป็นเพราะเขาทั้งสองใช้ชีวิตที่แตกต่างจึงไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกันมากมาย นอกเสียจากส่งยิ้มและเอ่ยตอบเมื่ออีกฝ่ายสอบถามเป็นคำๆไป ช่วงนี้ผมเริ่มจะมีรายได้มาจากแอปสีฟ้าแต่ต้องทนดูไปก่อนสักระยะเพราะการเผยแพร่เนื้อหาค่อนข้างจะอ่อนไหวมาก หากรายได้ดีเข้าท่าผมว่าจะกลับมาอยู่บ้านหาถ่ายทำคลิปเลี้ยวไปวันๆว่าแต่พี่ดอนเถอะอยากได้โทรศัพท์แบบนี้หรือเปล่าล่ะ น้อยว่า เอ็งคิดว่าข้าจะใช้เป็นหรือไอ้น้อยดูสิมีแต่ภาษาแปลกๆขนาดภาษาไทยข้ายังไม่ค่อยเข้าใจเลยเฮ้อเฮ้อดอนพูดขึ้น อืมเรื่องนั้นไม่ยากหรอกพี่เดี๋ยวว่างๆผมจะสอนให้เอง น้อยว่า ขณะที่สองพี่น้องกำลังนั่งคุยกันเพลินๆอยู่นั้นพันมีกลิ่นสาบสางราวกับสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำลอยมาตามสายลมที่กำลังพัดเอื่อยๆ เฮ้ยพี่ดอนนั่นมันกลิ่นอะไรหรือ น้อยว่าพร้อมกันนั้นยังเปิดกล้องหน้าเตรียมขึ้นไหลก่อนจะส่องไฟฉายลงไปยังเบื้องล่างพางสาธยายไปตามเนื้อเรื่อง สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้พวกเราขึ้นมาบนห้างกันแล้วแต่เริ่มมีกลิ่นเหม็นเขียวเหมือนกับสาหร่ายเน่า น้อยกล่าวพร้อมสายโทรศัพท์มองหา เฮ้ยตายหาแล้วไอ้น้อยนั่นมันคนนี่หว่า ดอนพูดขึ้นเมื่อมีร่างดำเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มค่อยๆดุมเดินเข้ามาช้าๆจากที่เห็นในรัศมีแสงไฟฉายเป็นสบงจีวรปลิวไสว น้อยกับดอนจึงมั่นใจว่าเป็นพระอย่างแน่นอน นั่นพระสงฆ์นี่พี่ดอนพระจริงๆด้วยน้อยว่า ไปนั่งทำอะไรบนนั้นล่ะคุณโยม พระสงฆ์แปลกหน้าเอ่ยถาม คือพวกเรามานั่งห้างรอยิงสัตว์นะครับนี่อย่าบอกว่าหลวงพ่ออาศัยอยู่ที่นี่ ดอนกล่าวเสียงสั่น เออเออใช่แล้วโยมอาตมายังอาศัยอยู่ที่นี่แต่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะส่วนกลางวันอาตมาจะต้องไปจำศีลอยู่ในถ้ำที่ป่าดงใหญ่ฝั่งตรงข้าม ว่าแต่พวกโยมเถอะทำไมถึงกล้าเข้ามานั่งห้างที่นี่ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมมาก่อน พระสงฆ์กล่าวเสียงก้าว ทำเอาทิดหมานที่กำลังนอนหลับเริ่มรู้สึกตัวตื่น เอาเฮ้ยเสียงใครพูดว่านั่น ทิดหมานงัวเงียขยี้ตาพางมองส่องหาต้นเสียง ทว่าเมื่อมองเห็นร่างนั้นทิดหมานถึงกับตาเบิกค้างมือก็ควานหาปืนลูกซองหาย่ามอย่างลนลานจนสิ่งของเหล่านั้นตกหล่นไปชั้นล่าง เป็นอะไรไปหรือพี่ทิดหมาน ดอนเอ่ยถาม นั่นมันไม่ใช่คนนะสิ ทิดหมานร้องลั่นทำเอาไอ้น้อยมือไม้สั่นลนลานพางสายกล้องมองไปมายังเบื้องล่าง ทว่าหาได้มีร่างของพระสงฆ์ปรากฏให้เห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ไม่ใช่แล้วพี่ดอนนั่นไม่ใช่คนจริงๆด้วยดูนี่ก่อนสิในกล้องนี้มันเป็นตัวอะไรกันแน่ น้อยเบิกตาค้างทั้งยังยื่นหน้าจอโทรศัพท์ส่งให้พี่ชายดูด้วยความตื่นตระหนกตกใจกลัว เพราะภาพที่เห็นอยู่ในนั้นมันคือส่วนหัวของจระเข้ขนาดใหญ่แต่ท่อนล่างยังไม่ทิ้งจีวรพันกายอันเป็นองค์ประกอบว่าเคยเป็นพระสงฆ์มาก่อนหน้า บ้าไปแล้วนั่นมันคนครึ่งไอ้เข้ ดอนเสียงสั่นแต่การนั้นยังไม่ลืมคว้าเอาปืนแก๊ปเล็งไปยังเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนตัวขึ้นบันไดหอระฆังอย่างงุ่นง่าน เฮ้ยนั่นจะทำอะไรหรือคุณโยมข้าพระสงฆ์มันเป็นบาปหนักนะโว้ย พระสงฆ์ในร่างไอ้เข้ตะโกนเสียงดังลั่น อย่ามาทำขายสือเลยนะหลวงพ่อท่านไม่ใช่คน ทิดหมานตะโกนออกไป เฮ้อเฮ้อรู้อย่างนั้นแล้วพวกสูสามคนยังจะรออะไรอีกเล่าลงมาให้เฮากินซะดีๆเถอะนะหนุ่ม ว่าแล้วไอ้เข้แปลงในร่างของพระสงฆ์จึงตะกายตัวไต่ขึ้นมา เสียงดังลั่นจากปืนแก๊ปของดอนทำเอาร่างนั้นผงะหงายแต่แล้วเมื่อขวัญปืนจางหายกลับไม่มีตัวอะไรปรากฏให้เห็นบริเวณชั้นล่าง เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ ทิดหมานว่าผางสอดส่องมองหา ข้าว่าพวกเราโดนของดีเข้าแล้วละคืนนี้มันต้องมาอีกแน่ ทิดหมานสำทับบอก แล้วจากนี้พี่ทิดหมานคิดจะทำอย่างไรกันต่อไป น้อยเอ่ยถามทั้งยังอยู่ในหมวดไลฟ์สดสายหน้าจอโทรศัพท์ไปมาด้วยความตื่นตระหนก ข้าต้องลงไปเอาย่ามและปืนอย่างน้อยๆสมัยบวชเป็นพระก็เคยเรียนคาถาป้องกันภัยและยังได้ของดีมาคุ้มกายอยู่บ้างจากนั้นพวกเราจะต้องปิดเส้นทางขึ้นลงคือการทำลายบันไดชั้นล่างสุดไม่ให้มีตัวอะไรไต่ปีนขึ้นมาได้ ทิดหมานว่า ถ้างั้นรีบๆเลยพี่หมานอย่างน้อยๆผมเองก็มั่นใจในตัวพี่ ดอนพูดขึ้นเมื่อเห็นดีงามตามนั้นทั้งสามคนจึงรีบเดินลงไปทางด้านล่าง นำโดยทิดหมานไอ้ดอนและไอ้น้อยตามลำดับ แต่แล้วคนเดินนำเป็นอันต้องหยุดชะงักเมื่อรู้สึกว่าข้อเท้าของตนมีวัตถุบางอย่างมาสัมผัส อืมไอ้ดอนไอ้น้อยนั่นเป็นมันใช่ไหม ทิดหมานเอ่ยเสียงสั่นพางส่งสัญญาณมือชี้ไปที่เท้าของตน ทันทีที่ไอ้น้อยสาดไฟฉายไปที่ข้อเท้าของทิดหมานอาการหวาดผวาของคนทั้งสามจึงมาลายหายสิ้นในทันที นั่นมันเศษผ้านะพี่หมานน้อยว่า เออบ้าเอ้ยข้านึกว่ามือผีที่แท้ก็เศษผ้านี่เองงั้นรีบไปเถอะพวกเราเร็วๆเข้า ทิดหมานกล่าวพางเอามือลูบหน้าอก เมื่อขวาเอาปืนลูกซองและย่ามสะพายได้จึงบายหน้าเดินขึ้นมาบนหอระฆัง ระหว่างนั้นดอนสังเกตเห็นวัตถุบางอย่างอยู่ปลายทางของเศษผ้าจึงค่อยๆสาวดึง ขณะที่หมานกับน้อยกำลังช่วยกันถีบทำลายขั้นบันไดชั้นล่างสุด เฮ้ยมันยังไม่สุดปลายสายอีกหรือว่าไอ้ดอนข้าว่าพอก่อนเถอะรีบขึ้นไปชั้นบนจะดีกว่า ทิดหมานว่า ใกล้แล้วพี่ดูนั่นสิมีถุงพลาสติกห่ออะไรเอาไว้ด้วย ว่าแล้วไอ้ดอนจึงฉวยดึงขึ้นมาดูด้วยความสงสัย ทว่าเมื่อแกะพลาสติกออกมาได้กลิ่นไอเหม็นเน่าจึงพวยพุ่งออกมา บ้าเอ้ยกระปุกปลาร้าของใครวะดอนว่าก่อนจะโยนของสิ่งนั้นทิ้งไปจนเศษผ้าพันระเบียงหอระฆังระยงระยาง แสดงว่าหลังจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นมันต้องมีคนเหลือรอดมาอาศัยอยู่บนหอระฆังแห่งนี้แน่ ว่าแต่จะเป็นพระหรือโยมก็เท่านั้น ทิดหมานกล่าวยังไม่ทันจะขาดคำปลายเศษผ้าเกิดเสียงดังลั่นกึกกึก ขายกับมีบางอย่างกำลังฉุดดึงจนเศษผ้าที่ถูกตัด ผูกยาวต่อกันขายเชือกจึงกระตุกจนแน่น ขอบใจนะที่ยังเป็นห่วงพวกอาตมาฮึฮึฮ่าฮ่าฮ่า น้ำเสียงอันหย่อนยานดังมาจากปลายสายทำเอาคนทั้งสามต่างพากันหวีดร้องโวยวายก่อนจะวิ่งไต่ขึ้นบันไดอันผุพังจนไปถึงชั้นห้าซึ่งเป็นเพียงดาดฟ้าและระเบียงกลางกั้นเท่านั้นเอง แต่แล้วคนทั้งสามต้องเป็นอันผงะล้มหงายเพราะชั้นบนสุดของหอระฆังเก่าๆกลางเกาะดอนมูล ล้วนแต่มีซากกระดูกของคนตายกองเกลื่อนกลาด พวกสูคิดผิดแล้วที่เขามานั่งห่างในบริเวณเกาะดอนมูล คราวนี้ละอาตมาจะรอให้หัวโกนกันไปเลยฮือฮือฮ่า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  ผีพระสงฆ์ที่กำลังเกาะเศษผ้าขึ้นมาตัวแรกส่งเสียงหัวเราะข่มขวัญจากนั้นพวกที่ตามมาภายหลังจึงส่งเสียงขางยานสร้างบรรยากาศอันน่าหวาดหวั่นขึ้นไปอีกสิบเท่า เอายังไงดีพี่ทิดหมานไหนว่ามีคาถาอาคมและของขลังคุ้มกายไงเอาออกมาใช้สิ น้อยเสียงสั่นแต่ถึงกระนั้นยังไม่วายที่จะส่ายหน้าจอโทรศัพท์ไปไปมามา เอาวะข้าจะลองดูสักครั้งแต่ก่อนอื่นเองสองคนต้องช่วยกันยันขั้นบันไดชั้นสี่ให้ล้มไปไม่อย่างนั้นผีพระสงฆ์มันขึ้นมาหาเราได้แน่ ว่าแล้วทิดหมานจึงฉวยเอาวัตถุสีดำออกมาจากย่ามก่อนจะเป่าเสกพวดพวดดูเก้ๆกังๆเสียงดังโคมจากการตกหล่นของขั้นบันไดทำเอาผีพระสงฆ์ทั้งหลายต่างร้องอือกันออกมาทว่าพวกมันทั้งหมดยังคงพยายามที่จะปีนป่ายขึ้นมาตามชายระเบียงกระทั่งเริ่มมีเสียงคางดังหึ่มหึ่มมาจากชั้นห้าเป็นอันว่าวิชาปลุกเสกควายธนูของทิดหมานใช้การได้แล้ว เฮ้ยรีบกลับมาคุ้มกันข้าสิวะ ทิดหมานว่าก่อนจะนั่งภาวนาคาถากำกับควายธนูอันเป็นสัตว์พูดพายพยนต์ของตนเอง เสียงดังปูเลงปูเลง จากกระดึงห้วยคอ เจ้าดำควายธนูประสานกันกับเสียงหวีดร้องของผีพระ ขณะที่มันกำลังวิ่งไล่ฟัดจนตกหล่นไปชั้นล่างแล้วหลายตน แต่แล้วพันบังเกิดสายฝนตกหล่นลงมาอย่างบ้าคลั่ง ทำเอาคนทั้งสามบนหอระฆังชั้นบนสุดต่างหนาวสั่นอย่างทรมาน ภาพที่เห็นทางด้านล่างเป็นเหมือนนิมิตฝันเหล่าพระสงฆ์และชีพราหมณ์พร้อมด้วยโยมอุปถากอีกหลายท่าน ต่างพากันวิ่งพ่านหมายจะขึ้นมาบนหอระฆังเนื่องจากน้ำในลำมูลเข้าเอ่อล้นสำนักสงฆ์ในฉับพลัน ทำเอาคนที่มาปฏิบัติธรรมบนเกาะต่างหนีตายกันอลหม่าน แต่ทว่าความเร็วและรุนแรงของสายน้ำที่ไหลบ่ามาไว โดยทุกคนไม่ทันได้คาดคิดก็พากชีวิตเหล่านักแสวงบุญไปแล้วตั้งหลายศพ ส่วนคนที่หนีขึ้นมาบนหอระฆังได้ทัน ต้องอดอาหารจนนอนตายเกลื่อน กันบนชั้นห้า กว่าพายุฝนจะสงบลงไป ดอนมูลก็จมอยู่ใต้บาดาลนานหลายเดือนโดยที่ไม่มีใครเข้ามาเหลียวแล รู้แค่ว่าน่าจะมีคนตายเท่านั้นเอง เฮ้ยพวกเอ็งตื่นกันได้แล้วโว้ย เสียงจากใครสักคนกำลังร้องเรียกคนทั้งสามบนหอระฆัง ทำเอาทุกคนหลุดมาจากภวังค์หลับไหล อ้าวนี่พวกเราแค่ฝันไปเองหรอกหรือเอ๊ะแล้วนั่นมันเสียงใครวะ ทิดหมานอุทานออกมาก่อนจะชะเง้อมองหาที่มาของต้นเสียง ลงมาให้หมดทุกคนเลยไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปจับเอง ชายคนเดิมพูดขึ้นทำเอาคนทั้งสามมีอาการลนลาน เอายังไงกันดีพี่หมานไหนว่าที่นี่เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ไม่กล้าเข้ามากวนยังไงล่ะ ดอนเอ่ยถาม ห้ามลงไปโดยเด็ดขาดนั่นมันเป็นเสือสมิงมันจะหลอกให้เราลงจากหอระฆังแล้วฆ่าเรากินนะสิเอาแบบนี้ดีกว่าข้ามีลูกกระสุนลงอาคมเหลืออยู่ในย่ามหนึ่งนัดเราต้องจัดการมันให้สิ้นซากในคืนนี้ ทิดหมานว่าจากนั้นจึงภาวนาคาถากำกับก่อนเป่าพวดไปสามครั้งแล้วเล็งปืนลูกซองคู่กายไปยังร่างต้นเสียงที่ยังคงตะโกนเรียกอยู่เปล่าๆ เสียงปืนลูกซองเดียวแพ้สนันยังมีชัย ทิดหมานต่างยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยร่างนั้นสูญหายสลายไปกับกลุ่มควันปืน นับตั้งแต่มีเสียงปืนลงอาคมนัดนั้นตลอดทั้งค่ำคืนจนไปถึงเช้าไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวนคนทั้งสามอีกเลย โอ้ดูนี่สิคลิปของผมกลายเป็นไวรัลข้ามคืนเลยพี่ดอนรวยแน่ๆพวกเราคราวนี้ น้อยว่า เออเข้าท่าดีว่ะงานง่ายๆแบบนี้เห็นทีต้องสอนข้ากับทิดหมานด้วยแล้วละ ว่าแต่เหตุการณ์ในความฝันมันก็น่าสงสารพระสงฆ์เหล่านั้นจริงๆเอ็งกับทิดหมาน หรือเป็นเพราะว่าเขาแค่อยากแสดงให้พวกเรารู้เห็น ดอนสาธยาย เราไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ความฝันเอ็งดูนั่นสิไอ้ดอนเศษผ้าที่เราเห็นมันเป็นเศษจีวรที่ถูกมัดมาเป็นเชือก ทิดหมานเอ่ยพางชี้มือไปที่ระเบียงชั้นสองซึ่งเป็นตอนที่ดอนโยนไหปลาร้าทิ้งไป ทั้งสามคนตั้งใจจะเอาเงินรายได้บางส่วนของไอ้น้อยไปทำสังฆทานอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณคนตายบนเกาะดอนมูล แต่แล้วเมื่อลงมาจากหอระฆังทุกสิ่งอย่างที่คิดไว้เป็นอันต้องพังทลายเมื่อเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าไม้เข้ามารุมล้อมหมายจับกุม บอกแล้วไงให้ลงมากันดีๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ยังมีหน้ามายิงปืนไล่ฆ่าอีกเฮ้อเฮ้อ หัวหน้าอนุรักษ์พูดขึ้นก่อนจะพาสามหนุ่มไปฝากขังดำเนินคดีการพกอาวุธปืนเข้าใกล้เขตอนุรักษ์โดยมีประจักษ์พยานคือคลิปถ่ายทอดสด on stream ที่กำลังเป็นกระแสในคืนที่ผ่านมา นอนพักกันสักคืนนะพ่อหนุ่มพี่ต้องทำตามหน้าที่เดี๋ยวผู้ใหญ่ทุยคงไปประกันตัวออกมาฮ่าฮ่า อนุรักษ์ร่างใหญ่หัวเราะล่าก่อนจะเดินจากมาทำเอาทิดหมานกับไอ้ดอนไอ้น้อยต่างส่ายหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ สวยชิบหายเพราะเองนั่นแหละไอ้น้อยเฮ้ย ไอ้ดอนขอนใส่น้องชาย ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของนั่งห้างบนหอระฆังเก่า ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ วิดีโอนี้แอดมินสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงใช้ฟังในขณะทำงานขณะขับรถและขณะพักผ่อน ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากนักประพันธ์โดยโต้บางจาก ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube โอตีคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ